เก่งมากเลยค่ะ พี่อันแนะนำแค่นิดเดียวเอง น้องพัดสามารถ adapt ได้ดีมากๆเลยนะคะ ในการตีโจทย์ความหมายของไพ่ยิปซีได้ถูกต้อง และ เหมาะกับสถานการณ์ได้ดีมาก จนพี่อันแปลกใจว่าน้องพัดเคยเรียนหรือศึกษาความหมายของไพ่ยิปซีในแต่ละใบ มาก่อนหรือเปล่าคะ ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาจารย์ มองสบตากับลูกศิษย์หน้าสวยอย่างหวังประเมิน <laughs> ไม่ละค่ะพี่อัน พัดเพิ่งเคย ตรวจดวงชะตาจากไพ่ยิปซี ก็จากพี่อันนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนไม่เคยมีความรู้เรื่องศาสตร์ด้านนี้มาก่อนเลย รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบ ออกมาอย่างเต็มหน้าด้วยรู้สึกพอใจในคำชมที่ตัวเธอได้รับ แล้วไพ่ชุดแรกที่พี่อันสอนคือไพ่ยิปซีชุดใหญ่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า The Major Arcana นะคะ เอกสารที่พี่อันให้พัดไปอ่าน พัดอ่านเกือบตีสองเลยนะคะ ยิ่งอ่านก็ยิ่งเพลิน เหมือนพัดได้เข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งที่เป็นศาสตร์แห่งความลี้ลับ มีทั้งเทพเจ้าที่ควรศึกษา และอ่านความหมายของแต่ละใบสนุกมากๆเลยค่ะ น้ำเสียงดูขึงขังขึ้นมานิดๆ เมื่อได้พูดถึงความตั้งใจที่เธอให้ความสำคัญ และตั้งใจทำในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา อืม ดีมากๆเลยนะคะน้องพัด ช่วงนี้ก็แค่เรียนให้รู้ให้เข้าใจในความหมายของไพ่ยิปซีของแต่ละใบ จำให้ได้มากที่สุด เพราะนั่นมันจะบ่งบอกได้ว่าน้องพัดจะสามารถเรียนรู้ในศาสตร์นี้ได้เร็วกว่าหลายๆคนนะคะ หัวใจดวงน้อยพองโตขึ้นมาคับอก เมื่อได้รับคำชมจากอาจารย์ผู้สอน ที่คอยพูดให้กำลังใจในการเรียนรู้ เออ เออ พี่อันคะ นี่ค่ะ ไพ่ยิปซีใบนี้ค่ะ ที่พัดรู้สึกแปลกๆ หนังสือเขาเขียนไว้ว่า ราชินีแห่งพระจันทร์นะคะ กระดาษแผ่นบางพอเหมาะมือ ถูกหยิบส่งให้ผู้ที่ถูกตั้งคำถาม หืม มีอะไรหรอ ก็ไพ่ เดอะมูนนี่คะ น้องพัด สงสัยอะไรหรอ คิ้วงามยกขึ้นสูงพร้อมๆกัน กริยานั้นทำให้ดวงตาคู่งามฉาบฉายแววแห่งความสดใส ออกมาอย่างเด่นชัดกว่าปกติ ก็ดูรายละเอียดของไพ่ใบนี้เยอะจังเลยค่ะ ในหนังสือก็เขียนอธิบายยาวเหยียด ว่าชื่อ High Priestess หรือราชินีพระจันทร์ ตัวแทนแห่งความสวยและความเป็นผู้หญิง แถมยังอธิบายต่อว่า High Priestess นี้ เป็นตัวแทนของจิตใต้สำนึก อารมณ์ลี้ลับ เป็นคนที่ซ่อนอารมณ์ได้เป็นสองบุคลิก แล้วตัวเราจับไพ่ใบนี้ขึ้นมาได้ เราจะอ่านหรือตีความยังไงล่ะคะพี่อัน เพราะความหมายมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในใบเดียวกันเนี่ยค่ะ คนต้องการเรียนรู้ใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เธอจะได้รับอธิบาย โดยไม่มีการกักความรู้สึกของตัวผู้สอน ที่น้องพัดพูดมาก็ถูกนะคะ ว่า High Priestess หรือราชินีพระจันทร์เขาจะตีความหมายได้หลายแบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ถูกวางด้วยค่ะ และที่สำคัญผู้ที่มาขอทำนาย ถามหรือต้องการรู้อะไร จริงๆแล้ว High Priestess ในทางโหราศาสตร์ ดวงจันทร์เป็นตัวแทนของความเป็นแม่ อารมณ์ ความรู้สึก ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน สัญชาตญาณที่แปรปรวน เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ความเป็นผู้หญิง เสน่ห์ มารยาท และความอิ่มสมบูรณ์ในเพศหญิงทั้งหมด ที่ผสมผสาน เคล้าอยู่ในไพ่ราชินีพระจันทร์ หรือ High Priestess ทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นลูกสาวของพระจันทร์ ที่ผู้คุ้มครอง ความรู้สึกในเมืองลึกลับของอารมณ์มนุษย์นะคะ บางทีการทำนายทั่วไป ควรจะแนะนำผู้มาดูว่า ต้องใช้ความอดทน รอจังหวะเวลาและโอกาสในกรณีที่กำลังรออะไรอยู่ อาจจะมีจิตใจที่ท้อแท้ สับสน กระวนกระวาย ในกรณีที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เมื่อ High Priestess ใบนี้ปรากฏขึ้น ผู้มารับคำทำนายอาจจะใช้อารมณ์และความรู้สึกมากกว่าเหตุผลก็ได้นะคะ น้องพัด บางทีตัวเราหรือผู้ทำนายต้องพูดให้คำแนะนำและชี้ช่องให้เห็นทางออกของปัญหาที่ผู้มารับคำทำนายกำลังเผชิญอยู่ ดังนั้นการตีความต่างๆที่เราจะพูดถึงความหมายที่เราหวังสื่อ มันออกไป จึงจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้อง ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการตีความหมายของคำทำนาย ในแต่ละครั้งนะคะ อันธิการู้ดีว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการทำนายทายทัก ในศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั่นก็คือ การวิเคราะห์การตีความแยกประเด็นให้เข้าถึงความถูกต้องให้ได้มากที่สุด สิ่งที่กล่าวมานี้ ไม่ใช่ สำเร็จได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืนหรือ การอ่านตำราเพียงครั้งเดียวก็รู้เรื่องทั้งหมด แต่มันต้องขึ้นอยู่กับ ความหมั่นฝึกฝนและเอาใจใส่อย่างแท้จริง จึงจะทำให้สิ่งที่ตั้งใจศึกษาบรรลุหรือสำลิดผลไปได้ด้วยดี และเธอก็รู้สึกพอใจในลูกศิษย์หน้าสวยที่ดูตั้งอกตั้งใจในการเรียนรู้สิ่งที่เธอต้องการถ่ายทอด อืม พี่อันนี่เก่งจังเลยนะคะ พัดล่ะ คิดใคร่ครวญและตีความหมายอยู่ตั้งนานสองนาน แต่พอฟังพี่อันอธิบายแค่แป๊บเดียวเอง พัดก็เข้าใจ ทะลุปูโป่งมากๆเลยล่ะค่ะ รอยยิ้มพรายหวานถูกแตะแต้มอยู่เต็มดวงหน้างามเมื่อปัญหาในใจได้รับการคลี่คลาย น้องพัดก็เก่งเรียนรู้ไพ่ยิปซี ในสำรับ Major Arcana ได้เร็วเพียงแค่อาทิตย์เดียวก็สามารถจำความหมายของไพ่แต่ละใบได้ถูกต้องและแม่นยำมากๆด้วย หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาอันธิกายอมรับว่าเธอรู้สึกมีความสุขในการได้ให้ความรู้และแนะนำแนวทางที่ควรจะเป็นให้กับคนที่ต้องการศึกษาในศาสตร์อันลี้ลับที่เธอ คิดว่าเธอก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความชำนาญในศาสตร์นี้ อ่ะไปกัน นี่ก็เที่ยงแล้ว คุณแม่คงจะทำกับข้าวเสร็จแล้วล่ะค่ะน้องพัด ก่อนที่พี่จะอธิบายไพ่ยิปซีในสำรับ Minor Arcana นะคะ คิดว่าช่วงบ่ายน้องพัดก็คงจะได้เรียนรู้ไพ่อีกหลายใบ น้ำเสียงละมุนนุ่ม พูดอธิบายความคิดเห็นให้กับคนที่นั่งอยู่ข้างได้รับรู้ ค่ะ พี่อัน พัดก็เริ่มสนุกแล้วสิคะ ไปค่ะพี่อัน เราไปทานข้าวกัน เมื่อคืน พัดก็เปิดอ่านผ่านๆมาบ้างแล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดพัดเรียนรู้ที่ที่พี่อันจะสอนได้เร็ว หรือทำข้อทดสอบที่พี่อันทดสอบได้ดี พัดขอรางวัลจากพี่อันหน่อยได้ไหมคะ เสียงหวานลดระดับเสียงออดอ้อนคนตรงหน้าออกไปอย่างหวังผล <laughs> แม่สาวเจ้าเร่ห์ เรียนรู้เรื่องไพ่ยิปซีได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ อยากจะได้รางวัลจากพี่แล้วเหรอ แล้วคิดไว้หรือยัง ว่า อยากจะได้รางวัลอะไร ค่ะพี่อัน พัดคิดไว้แล้วค่ะ ไว้วันหลัง พัดจะบอกนะคะ ขออุบไว้ก่อน ดวงตาคู่งามสบประสานกับคนที่เอาแต่นั่งตักข้าวเข้าปาก เคี้ยวตุ้ยตุ้ยยังไม่ค่อยยี่หละ ในเรื่องใดๆรอบกายสักเท่าไหร่ อยากได้รางวัลอะไรก็ค่อยบอกพี่ แต่ ต้องเป็นสิ่งที่พี่ให้ได้นะ เกิดจับพลัดจับผลูน้องพัดต้องการอะไรต่อมีอะไร ที่พี่ให้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่อันจะเสียคำพูด <laughs> พี่อัน ให้ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่พัดต้องการก็แค่ถามคำถาม แค่คำถามเดียว คิดว่าคงไม่เหลือบากกว่าแรงพี่อันหรอกค่ะ คิ้วงามยกขึ้นสูง หลีตาคู่สวยอีกข้างหนึ่ง ลงเล็กน้อย กริยานั้นเสริมส่งให้ คนอยากตั้งคำถาม มีใบหน้าที่น่ามองยิ่ง ยังผลให้อันธิกาละสายตา จากดวงหน้างามไม่ได้เลยสักที น้องพัด ยิ้มอย่างนี้ก็สวยดีนะคะ แต่ อย่าไปยิ้มอย่างนี้กับใครบ่อยนักนะ เดี๋ยวคนมองหัวใจจะหยุดเต้นเอาได้ เอ่ยแซวสาวน้อยตรงหน้าออกไปอย่างหวังหยอกเอิญ พัชราหัวเราะร่าออกมาอย่างเปิดเผย ด้วยถูกใจในประโยคของผู้เป็นพี่ ที่ซึ่งเก่งในเรื่องจับสังเกตคนรอบข้าง ได้ดีจนหาตัวจับยาก ไม่แปลกที่พี่อันของเธอดูดวงชะตาและตีความหมายของการอ่านไพ่ยิปซี ได้แม่นยำ แถมยังตรงจุดกับผู้ที่มารับบริการทำนายทายทัก และช่วงเดือนนี้ ดูแม่หมอจะมอบเวลาส่วนใหญ่ ในการทำตามความต้องการของผู้เป็นมารดา คือช่วยสอนแนะนำการศึกษาเรื่องไพ่ยิปซีให้กับเธอ แรกๆก็แค่อยากให้ได้ใกล้ แต่นานวันเข้า ความรู้สึกที่ได้เรียนรู้ทำให้เวลาที่เคยว่าง ไร้ประโยชน์ จิตใจก็มุ่งคิดถึงแต่อดีตคนรัก ที่ได้เลิกลากันไปแล้ว จนเธอรู้สึกแปลกในความรู้สึก เพราะปัญญาหรือความรู้ที่ได้ มันช่างเป็นความรื่นรมของชีวิตของเธอจริงๆ ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ การกลับมาทบทวนชีวิตที่ผ่านมา พัชราพบว่า ประโยคที่เธอเคยได้ยินที่ว่า ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้นาน ความสุขก็เช่นกัน ถ้าความสุขไม่จีรัง ความทุกข์ก็ไม่ควรยืนยาวด้วยเช่นกัน ขอเพียงแค่เธอหันกลับมามองตัวเอง แล้วคิดให้ได้ จนได้รู้ว่าการกลับมาทำให้ตัวเธอปลอดภัยจากความรู้สึกแย่ๆในการวางภาระที่แบกไว้ลง ซึ่งเธอคิดว่าเธอน่าจะทำมันได้ตั้งนานแล้ว ไม่งั้นหัวใจของเธอก็คงจะค้นพบความสุขได้เร็วกว่านี้ พัชรายอมรับว่าที่ผ่านมาเธอมอบชีวิตทั้งหมดให้กับคนที่เธอคิดว่ารักที่สุด เพราะจะมอบชีวิตที่เหลือให้กับเขาคนนั้น จากความสัมพันธ์ที่ให้ได้แค่เพื่อน วันเวลาได้เกี่ยวก้อยทำให้ความรู้สึกแปรเปลี่ยนจากเพื่อนกลายเป็นแฟนหรือคนรู้ใจในที่สุด พัชราค้นพบว่าที่เขาหายไปไม่ใช่เพราะอยากให้เธอคิดถึง บางทีการหายไปของเขาอาจจะบอกกับเธอว่าเลิกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขาได้แล้ว สุดท้ายสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นกับเธอจริงๆ วันสุดท้ายที่ได้ห่างจากคนของหัวใจ พัชรายอมรับ เธอเจ็บยิ่งกว่าเจ็บ หายใจแทบไม่ออก น้ำตาหลั่งไหลออกมาเป็นทางไม่ขาดหายจากสองแก้มงามเลย ดุจคล้ายเขื่อนกักเก็บน้ำแตกจนยากจะเยียวยาได้ แต่วันนี้ตอนนี้ การได้เริ่มศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีทำให้ช่วงเวลาแห่งความเศร้านั้นผ่านไปได้เหมือนโกหกเลยก็ว่าได้ แม่จ๋าดูสิคะ พัดอ่านหนังสือเล่มแรกที่พี่อัน ให้อ่านจบแล้วนะคะ แล้วพัดก็ทำอย่างที่พี่อันแนะนำคือ short note ไว้ด้วยจะได้ไว้คอยทวนซ้ำๆเวลาว่างนะคะแม่ อืมดีแล้วล่ะค่ะลูกตั้งแต่หนู ไปให้พี่อันแนะนำเกี่ยวกับเรียนรู้ไพ่ยิปซีแม่สังเกตเห็นว่าลูกของแม่ ไม่ได้อยู่ในอารมณ์เศร้าอย่างเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเลย มือบางยกขึ้นลูบเบาๆที่ผม นุ่มสลวยของลูกสาวอย่างเบามือ ค่ะแม่พัดก็รู้สึกรู้สึกว่าหัวใจของพัด ชักเริ่มจะมีกระแสแห่งความสุขวิ่งผ่านเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง อืมดีจังเลยแล้วเออเออ ที่แม่กับแม่เอมคาดหมายไว้พอจะเป็นจริง ได้ไหมคะลูก น้ำเสียงสุดแสนละมุนนุ่มเอ่ยประโยคคำถามที่อยากได้รับคำตอบออกไป อย่างหวังให้อีกคนเฉลย คือเออเออที่หนูจะสามารถทำให้พี่เขาอยู่ที่เมืองไทยตลอดไปนะคะ ดวงตาคู่งามจับจ้อง คาดหวังคำตอบจากลูกสาว พัชราเฉสายตามองไปอีกทาง ก็ก็คงต้องให้เวลาเขาทำงานของเขานะคะแม่ แต่พัดจะพยายาม ให้สุดความสามารถ แต่ ถ้าเหตุการณ์หรือสถานการณ์มันจะออกมาอย่างไร แม่และแม่เอมก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ เท่าที่พัดสังเกตพี่อันเขาเป็นคนมีเหตุผล ถ้าพี่เขาได้เลือกอะไรแล้ว คิดว่าคงจะยากนะคะ ถ้าจะเปรียบพี่อันเป็นไพ่ยิปซี ที่พัดได้เรียนพัดคิดว่าพี่อัน ก็น่าจะใช่ ไพ่ยิปซี The Empress หรือ ไพ่ราชินีอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นไพ่สูงสุดในความหมายที่ดีของผู้หญิงเรา เอาล่ะ ยังไงซะ แม่ก็ขอให้หนูโชคดีนะลูกนะ และแม่จะดีใจมากๆ ถ้าแผนที่เราสามคน ได้คิดไว้ สำเร็จอย่างที่ แม่เอมเขาต้องการ ค่ะ แม่ ขอพัดดูอีกทีนะคะ ความคาดหวังของแต่ละคนล้วนแล้วแต่ต้องการเหตุผลเดียวคือประสบผลสำเร็จ แต่ในกรณีนี้ พัชรา เธอก็ต้องยอมรับว่าความพยายามที่เธอจะใช้หลอกล่อให้คนที่อยู่ในประเด็นอยู่ที่เมืองไทยต่อไปนั้น มันก็น่าจะยากเอาการ และสิ่งนั้นก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่อง พิสูจน์อีกทีหนึ่ง